เลยครับ มาเลยฮะที่ชูอยู่นี่เขาอ่านว่าอะไรครับ อ่านอ่านว่าอะไรนะครับ คนรักมากมายขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวให้อ้นนะครับพูดถึงความรู้สึกทั้งหมดอีกหนึ่งที สุดท้ายเลยวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ก็ <laughs> ก็ถึงครับที่ทุกๆคนทำให้ผมขนาดนี้ จาก เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง ที่มาประกวดเดอะสตาร์หลายปีมากๆครับ ถึงแม้จะไม่เจอพี่โจพี่เพชรพี่ม้าเลย ตกรอบแรก กลับบ้านไปนั่งถามตัวเองครับ เพราะอะไร เราไม่หล่อ เราเสียงไม่ดี เราโชว์ไม่ดี คือเราต้องถามตัวเองก่อนครับว่า เราเป็นยังไง รู้ไหมว่าผมร้องเพลงอะไรตอนนั้น ร้องเพลงที่ออฟฟองศักดิ์ตกรอบแรกเลย จริงๆ ตอนนั้นอยู่
ad-lib เลยฮะ ad-lib ad-lib จะเต็มเลย
ฮะ เขาก็บอกว่าขอบคุณครับ ตรงนี้ขอบคุณครับ แล้วก็จะดูผลวันพรุ่งนี้โอเคไม่มาครับ
อ่า โอเคครับ
รู้อยู่แล้ว
อืม
ก็ จนมาเรื่อยๆครับหาแนวตัวเองมาเรื่อยๆอ่ะเราลองเอากีตาร์มาบ้าง เราก็ได้ผ่านเข้ามาเรื่อยๆครับ พอถึงรอบยี่สิบสองคน เข้าถึงรอบแรกเห็นเหินฟ้าก่อนเลยครับ หล่อไปไหนอ่ะตอนเนี้ย
ปรบมือปรบมือคืออะไร
แบบ มีแบบพี่ๆหลายคนดิวงี้พี่โบงี้
ครับ ครับโอ้โหโอ้โห
ผมแทบจะเอาผ้าห่ม กูไปอยู่ไหนวะ เข้ามาได้ยังไง
อืม
นะครับก็ คือจากที่สองคน เก็บตัวทั้งหมดอาทิตย์หนึ่งผมโดนด่าเยอะมาก
ครับ
ผมถอดใจเลยครับว่า ผมอยากกลับบ้านผมไม่อยากเอาอะไรแล้ว แต่พอวันสุดท้ายเนี่ย คือเขาทางทีมงานเขาบอกว่า มีเวลาสามนาทีของชีวิต คือผมก็คิดว่าแค่สามนาทีเองมันทำไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย ผมก็จัดเต็มเลยครับเพลงนั้น เพลงอะไรนะ อ่าหาคนเก่า นั้นจึงทำให้ผม ได้มาเจอกับทุกคนที่นี่ครับ ก็ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณป้ายไฟ ขอบคุณคนถือป้ายไฟ ขอบคุณ คนที่มาต่างจังหวัดขอบคุณ ที่มาไกลครับที่มาให้ผม ให้กำลังใจผมทุกๆที่ ถึงแม้ว่า ผมจะทำผิดพลาดอะไร ผมเห็นทุกๆคนให้กำลังใจผมมาตลอดครับขอบคุณมากจริง และผมขอสัญญาอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ผมขอสัญญาว่าผมจะพัฒนาตัวเอง สร้างผลงานดีๆอย่างนี้ หรือให้มันดีขึ้นไปยิ่งกว่านี้ให้ทุกคนมีความสุขให้ได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เราจะปรบมือให้กับอ้นกรกฎด้วยครับ โอเค